สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้เรามา ลองเล่นในตัว วาเลนไทน์จิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยว อัพเอา buff ก่อนเนาะ ก็เก็บไว้อัพวันสุดท้ายเลยนะครับเนี่ย เพราะว่า buff มันจะอยู่นาน เพราะเนี่ย buff มันหนูน้อยหมวกแดงกับไอโอดินก็ยังมีอยู่ครับ ที่ผ่านมาผมก็เล่น หนูน้อยหมวกแดงมาตลอดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพให้เต็มก่อนนะครับ โอเคครับ ความสามารถของหนูน้อยหมวกแดงเอ่อของ มาฮิโร่นะครับ ก็เมื่ออัพเต็มนะครับ ก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ้ลนะครับ ก็เดี๋ยว อัญมณีเนี่ย พอดีผมไม่ค่อยมี เดี๋ยวดูก่อนยัดอะไรดี ยัดอะไรให้นางดีเออ ก็เดี๋ยวสามเหลี่ยมยัดสีส้มไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะคุมเต่าผมมีอยู่อันเดียวเองอะ ก็ ส่วนอัญมณีสี่เหลี่ยมเนี่ย เดี๋ยวผมจะยัดเป็น นี่แล้วกันครับ แล้วก็ ส่วนอัญมณีห้าเหลี่ยมเนี่ยเดี๋ยว ผมขอลองไปเล่นดูก่อนนะว่ามันจะเข้ามือหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าเกิดมันเข้ามือเนี่ยก็ค่อยมายัดให้นางแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ ไป รีวิวที่ห้องลีกกันนะครับ เพราะตอนนี้ อยู่ช่วงเวลาเนี้ย บัฟของโอดินยังอยู่ไง โอดินนี่เขาจะโหดมากเลยในห้อง ห้องเพชรนะครับ ห้องเพชรนี่เรียกว่าเจอโอดินรัวๆ ก็ถ้าเกิดเราเจอโอดินเนี่ย เอ่อ มาฮิโร่นี่เขาค่อนข้างจะบอบบางนะครับ อาจจะเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาห้องลีกแล้วกันครับ โอเคครับ เจอเป็นไวท์คิวพัตตานะครับ เขามีธง skill เขาเป็นธงติดตัวนะครับ แล้วเขามีปืนฟองสบู่ด้วย มีกล่องบินเบิ้ล มีไกด์ป้องกันยี่สิบเก้า มีแปนออกเกาะนะครับ ก็ถ้าเล่นในตัวนี้เราต้องเน้นเบิ้ลนะครับ โอเคครับ skill ออกนะครับ งั้นเราไปเล็งเบิ้ลสิบ เบิ้ลอีกทีได้ไหม โอเคครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเราเล็งเกาะหมดเลยแล้วกันครับตานี้ ก็เนี่ยครับ จิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะครับ วาเลนไทน์นะครับ ก็ หมวกติดตัวนะครับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเขาเบิ้ลแล้วก็จะบวกทีละ สามเปอร์เซ็นต์ กับอีกอันนึงก็คือเมื่อเบิ้ลสามครั้งเนี่ยเลือกไปในแถวไหนก็ได้ใน เลือกไปในพื้นที่ไหนก็ได้ในแถวเดียวกันครับ เมื่อกี้ผมลองเบิ้ลให้ดูแล้ว ก็เซตที่เราเล่นวันนี้เราเป็นเซตจบไวนะครับ ก็มีโขงนะครับ ลุ้นโขงนะครับ มา ไม่มาครับโขง เดี๋ยวเราเล็งเจ็ดนะครับ ได้ห้านะครับ โอเคครับ หมวกออกนะครับ ก็จบไปนะครับ ตอนนี้ ก็ดูแล้วเบิ้ลดีนะครับ เบิ้ลดี เพราะว่า บัฟนางคือเบิ้ลสามสิบอะ เบิ้ลสามสิบนี่คือคุณไม่ต้องกดคู่ขี้เอาเป็นเบิ้ลเลยนะครับ อันนี้แนะนำนะครับให้ ให้ทอยสดไปเลยครับ เพราะว่าบัฟสามเบิ้ลสามสิบนี่ถือว่าเยอะนะครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีเบิ้ลที่เยอะกว่าเบิ้ลสามสิบก็คือเบิ้ลห้าสิบสี่นะครับ ฟัง ฟังไม่ผิดนะครับ เบิ้ลห้าสิบสี่ มันจะเป็น ออฟที่ คนที่เล่นมาตั้งนานนมแล้วเขาถึงจะมีกันนะครับ พอดีผมมาไม่ทันช่วงนั้น ถ้าเจอนี่ก็โหเป็นแบบ เบิ้ลแบบ เบิ้ลวัวตายควายล้มอ่ะไอ้เบิ้ลห้าสิบอ่ะห้าเบิ้ลห้าสี่อ่ะ ก็ตอนนี้เราเจอกับแอสตานะครับ เดี๋ยวเราเล็งสี่เหมือนเดิมนะครับ หมวกออกนะครับ ชนะเกมโบนัสครับ รวยเลยทีนี้ มีตังมีตัง โอ้ย บริจาคเมือง แย่จัง มีเมืองเดียวด้วยนะ หมวกออกดีนะครับเนี่ย หมวกคือที่คาดผมนะครับ ส่วน เนี่ยเนี่ยหมวกหมวกคือที่คาดผมนะครับ อ้าว ตาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปลงคุกซะงั้น เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไอ้เบิ้ลสามครั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปจุดใดก็ได้ใน line เดียวกันนะครับ แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ติดคุกนะครับ <laughs> ค่อนข้างตลกนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก แอสซ่านี่เขามีออฟอะไรบ้าง ตรงนี้เขามีไกด์นะครับ เราไปทับเขาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเล็งลายนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวรอวัด skill ซื้อต่อนะครับ ซื้อไม่ซื้อครับ ความสามารถของแอสตาก็คือ เมื่อตกในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย มันจะคูณสองไม่ก็เลือกย้าย line ได้นะครับ คูณสองกับเลือกย้าย line นะครับ เราเล็งเบิ้ลต่อ ก็แลนด์มาร์คตรงนี้ไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องเล็งเบิ้ลไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องเบิ้ลไปเยอะๆเดี๋ยวเล็งทอยสี่นะครับ โอเคครับ จบไปครับ ช่วงนี้ช่วงอวยนะครับ โอ้โห เบิ้ล เบิ้ลวัวตายควายล้มนะครับเขาเรียก เบิ้ลเยอะมาก เจอเอเรียลทองนะครับ หมวกตัดนางฟ้า แปนทอง เบิ้ลยี่สิบหก พินัยกรรมออกเกาะ ก็ตัวแม่เหล็ก เขาเบิ้ลมาแล้วครับ เนี่ยถ้ายิ่งเข้าเบิ้ลนะเราก็จะยิ่งสะสมอัตราในหมวกเข้าไปด้วยครับ หมวกที่คาดผมนะครับ ชักดาบข้าผ่านทางอีกอะตัวนี้มันโหดนะครับ ไอตัวไอเอเรียลทองเนี่ยครับ เพราะว่ามันอึดนะครับตัวนี้ skill เนี่ยเหมือนเซิร์ฟไทยเลยเอเรียลทองเหมือนเซิร์ฟไทยทุกอย่างเลยครับ ก็คือกล่องบินเพิ่มอัตรากับไอตัว Black Card สามครั้งครับ แล้วเขาจับมาเล่นสายล้มด้วยนะเนี่ย เนี่ยพินัยกรรมแม่เหล็กแปนทอง เขาเล่นสายล้มเรียกว่าเต็มตัวเลยแหละ ซื้อเบอร์สองเบอร์สองแบบหมวกไม่ออกก๊อปไม่ออก เดี๋ยวเล็งสี่นะครับ ก็ย้ายมาตรงนี้ โค้งออกครับ จบพอรอ ไม่รอเลยตอนนี้ใบแดงออกรอจัง เข้ามาแล้วครับก็จะรีบมาตัดแล้วครับ อ่าเขาตัดพลาดนะครับ บินเขาบอกนะครับเนี่ย งั้นเราต้องไป ไปให้ถึงก่อนนะครับ สิบแบบไม่เบิ้ลลูก ไม่ได้ครับ คงตัดก่อนนะครับ ลุ้นใบแดงนะครับ ซื้อ โอเคนะครับ ใบแดงออก โอ้โห ตอนนี้ แบบว่าเข้าทางสุดๆ ครับก็รีวิวตัว วาเลนไทน์จิ้งจอกสาวมาฮิโร่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็คงได้เห็นความสามารถกับ skill ไปครบแล้วเนาะ ทั้ง ย้าย line ทั้งเบิ้ล เบิ้ลนี่เบิ้ล เบิ้ลโอ้โห เบิ้ลดีมากครับ แล้วก็ อีกอันนึง แต่อีกอันนึงยังไม่ค่อยได้ ยังไม่ค่อยแบบ นี่เท่าไหร่ก็คือหมวก หมวกเนี่ยก็คือหาเห็นหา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 ได้ทั่วไปอะครับ แต่ที่เด็ดก็คือออฟเบิ้ลสามสิบอะที่อยู่ในบัฟอะครับ จัดว่าเด็ดนะครับ แล้วก็ มีเพื่อนๆใน line ใน line กลุ่มนะครับ ถามมากับ เพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะครับ บอกว่าอยากเห็น ตัวโหมดท่องเที่ยวเนี่ย ท่องครบทั้งร้อยเมืองว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้จะมากดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ไอตอนที่หาหนูน้อยหมวกแดงเนี่ย ผมก็ท่องไปประมาณ เก้าทวีปแล้วนะครับ ก็นี้ก็คือท่องต่อให้มันครบสิบทวีปนะครับ ก็อันนี้ก็คือทวีปที่สิบนะครับ เนี่ย เนี่ยผมไปมาหมดทุกทวีปแล้วนะ ก็เหลือนี่ทวีปที่ทวีปเอเชียของเราเนี่ยแหละครับ เป็นทวีปสุดท้าย แล้วก็นี่ประเทศสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เพราะว่า มันจะ มีคนอยากจะดูเยอะนะครับ ว่าถ้าเกิดเที่ยวครบทั้ง ร้อย ร้อย ร้อยประเทศอะ สิบทวีปมันจะเป็นยังไงครับ นี่ผมกดให้ดูเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นว่า สถานะปัจจุบันของเรานะครับ อยู่ที่ไหน แต่ว่าที่ที่ไปต่อไม่มีแล้วนะครับ พอไปไปต่อเนี่ยลองจิ้มไปดูเนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเที่ยวครบทั้ง สิบทวีปเนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดเรายังตามหาหนูน้อยหมวกแดงอยู่เนี่ย เราอย่าง อย่าง อย่างไอ้นี่สุดเราก็เจอหนูน้อยหมวกแดงที่ทวีปสุดท้าย แต่ตอนนี้ก็คือ เที่ยวครบหมดแล้วเนี่ย เขาจะบอกว่าให้เรารีเซ็ตนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยรางวัลเนี่ยได้รับไปแล้วนะครับ complete แล้วเราให้เรากลับสู่จุดเริ่มต้นนะครับ เนี่ยครับ เวลามันก็จะรีกลับมา กลับมาที่รีเซ็ตกลับมาใหม่นะครับ ทีนี้ก็ให้เราเลือกไปเลือกรับ เลือกเลือกที่จะเที่ยวที่ไหนต่อ ก็ที่แรกที่ผมจะไปก็นี่เลยครับ ที่ที่มีเพชรนะครับ ไม่บอกก็รู้นะครับว่า เราจะไปเอาเพชรก่อนนะครับ ไปเม็กซิโกซิตี้ก่อนเลยครับ แล้วก็โกเตมาลานะครับ ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ กับคลิปรีวิวตัววาเลนไทน์จิ้งจอกสาวมาฮิโร่นะครับ ความสามารถนี้ค่อนข้างดีเลยครับ เหมาะกับสาย victory นะ ก็เซตที่ผมจัดก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีใบแดงกับโข่ง หลักๆที่สายวิกต้องมีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อมีคลิปดีๆคราวหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ